สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นั่นเองนะครับ ในคลิปวันนี้ต้องบอกก่อนว่า ทางเพจไทย Vanguard Club เนี่ยเขาก็มีการ spoil ชุดใหม่ออกมานะครับ ก็เนื้อหาทั้งหมดขอขอบคุณทางเพจไทย Vanguard Club นะครับ อ่ะ ชุดอะไรมาดูกันครับ ก็คือชุด V นะครับ DVS ต้องบอกว่า Special Series นะ V Special Series DVS V Can Collection เวอร์ชันห้า นั่นเอง คืออันเนี้ยเราบอกกันไว้ก่อนเราคุยกันไว้ก่อนเลยว่าแอตโตไม่รู้นะ ว่ามันจะออกเป็นกล่องหรือว่ามันจะออกเป็นตัวของ ซื้อจาก My Turn ซึ่ง เขาเหมือนรวมรูปมาให้ แต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรมากกว่านั้น ถ้ามันออกใน My Turn ก็ตามนั้นนะครับ แต่ก็วันนี้เราไม่ได้ลงลึกแล้วกันว่ามันจะเป็นอะไรแต่หลักๆเนี่ยเราจะบอกว่าเออมันเป็นตัวไหนมาจากอันไหนอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็จะได้แบบเป็นเหมือนเล่าไปในตัวด้วยนั่นเอง แต่ก็คงแบบไม่ได้ลง deep ลง skill ขนาดนั้น เพราะว่าหลายๆคนนี่ก็ติดตาม skill มันกันอยู่แล้วเนาะโอเค ก็สำหรับอันแรกครับจะเป็น Royal Paladin ครับ Reverse นะครับเป็นตัวของ Ashley Ashley เนี่ยของเก่าถูก reverse อยู่แล้วนะ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ก็เป็นทั้งร่าง Break Ride แล้วเป็นตัวที่ถูก reverse ด้วยนั่นเองจริงๆเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในภาคเก่าเนี่ยส่วนใหญ่ตัวที่ Break Ride อ่ะมันจะเป็นตัวที่โดน reverse เกือบหมดเลยนะครับเกือบทุกภาคเลย ก็ถือว่าเป็นตัวของสาย Jewel Knight นะครับ ก็เป็นตัวเก่านะครับ ยังไม่แบบตัวที่ถูก reverse ใหม่นะอืมตัวของ skill อะไรก็ลองอ่านกันเอาเองครับ ถือว่าก็ ใครชอบ Jewel Knight นะ จริงๆ unit มันสวยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็จะมีตัวของตัวของมิแรนดาตัวเนี้ยมิแรนดาเก่าจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกับซาโลเม่มันจะเป็นตัวตีสิบเอ็ดหรือตีสิบสองนี่แหละ ก็คือจะออกในชุดเดียวกันกับของเก่านะ จะออกในชุดเดียวกันเหมือนกัน และก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น boost เฉพาะของซาโลเม่ตัวเก่า เออไอ้หรอไม่ใช่จำผมได้แล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค้างอยู่ในสนาม ที่เวลาเกรดสามลงอ่ะ counter blast หนึ่งอ่ะแล้ว search ได้เออ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ ก็คือเอา unit เก่าแหละมา re-art แล้วก็มาลงใหม่แต่อือนะครับ แต่ละตัวก็หน้าตาดีขึ้นเยอะพอสมควรมีตัวเนี้ยดูแปลกๆหน่อยแต่ตัวซาโลเม่สวยอยู่นะ แต่นี่ก็อืมสวยอยู่ นะตัวต่อมาครับ ตัวของ Oracle ทิ้งเป็น clan Oracle ทิ้งแทงนะที่ออกมาในรอบนี้ ก็จะเป็นของสาย Battle Sister Reverse อันนี้ ต้องบอกว่าการ์ดภาคเก่า Oracle ไม่ได้โดน reverse นะเออ อันนี้ก็คือเขาจะทำเพิ่มขึ้นมานั่นแหละ เพราะว่าเขาจะให้แบบมีทุก clan มี reverse เนาะนะครับ เรื่อง skill ก็เหมือนเดิมครับอ่านกันเอาเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของโฟเมดโฟเมดจะเป็นตัวของหน้ากล่อง อี บี นะครับ เออ ตัวที่ยืนเป็นน่าจะเป็น Limit Break ในภาค Limit Break ตัวแรกๆเลยมั้ง ไม่ อี บี ก็ บี ที แปด หรืออะไรเนี่ยนะครับ เป็นตัวแรกๆเลยที่เป็นโฟเมดนะครับ แล้วก็จะมีไอตัวของมอคค่ามาด้วยมอคค่านี่เป็นตัวตี อ่า ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวตีสิบเอ็ดมั้งนะครับ แล้วก็จะมีตัวของโคโคอาโคโคอาจะเป็นตัวสอง top เออตัวของกรเป็นตัวสอง top มั้งนะ ถ้าจำผิดขออภัยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเจเนซิสครับ ใบนี้ไม่ได้เป็น reverse นะครับ เป็นเลกาเลียนะครับ ฟลิก ตัวนี้ แอตโตไม่แน่ใจว่าตัวเก่ามันคือตัวไหนนะ เพราะว่า มัน Regalia บางตัวยุคนั้นมันไม่ได้ใช้จริงๆนะครับ ก็ออกมาใครที่อยากติดตาม Genesis นะครับ Regalia อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีตัวตัวไหนเป็นสมบัติสวรรค์หมดเลยนะครับลูลูลิจินชานะครับ แล้วก็จะมีนกฮูกนะครับฮอเดนโอฮอเดนโอเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเก่ากับนกฮูกเก็บสามนะครับ เมื่อก่อนของ Genesis นั่นเองก็ถือว่าเป็นแบบ ออกมานะครับ บางตัวก็ To Build นะครับ บางตัวก็เป็นของใหม่จากสาม clan ที่เราเห็นไป ต่อมาครับผมจะเป็นของคางเงโร่เป็น Rebirth นะครับ Rebirth เนี่ยมันถือว่าในตระกูล Reverse นะ ต่อให้คางเงโร่ตอนนั้นมีทั้ง Triple D Reverse แล้วก็มีทั้งตัวของ Overlord Rebirth ก็ตามนะครับ ก็เป็น Overlord อีกหนึ่งตัวครับ เออ ดูไปดูมาพี่แกเหมือน Chaos Space Marine เหมือนกันนะ โอเค อ่ะ แล้วก็จะมีตัวของ Arif นะครับ ไอตัวเนี้ยคุ้นๆชื่อแต่จำไม่ได้ แล้วก็จะมีตัวโกคูโกคูที่ออกตั้งแต่ภาคแรกใน Vanguard เลยนะครับ บี ที แรก ๆ เลยมั้งนะ ต่อมาแคมุราคุโมะครับ เป็น เรียวกินะครับผมมุราคุโมะออกตัวให้เป็นเรียวกิ อันนี้ จำไม่ได้จริงๆของเก่าเคยมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น art สวยดีครับโอมุราคุโมะก็มาด้วยในชุดนี้นั่นเอง นะครับ ต่อมานารุคาริมิ Reverse ครับ เออ ก็นั่นแหละนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ Whirling Saber นะครับรีดากอน Reverse นั่นเองก็เดี๋ยวเจอ deck profile กันครับ ไม่ยาก นะแล้วก็จะมี Eraser Switch Command อันนี้ก็ตัวหลักอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Armor Break Dragon โอ้โห ไอสองไอสามตัวเนี้ย มันคือบล็อกสิบเอ็ด กับบล็อกสิบสอง บี ที สิบเอ็ด บี ที สิบสอง เมื่อก่อนเลย Armor Break Dragon เนี่ย ในไออนิเมะอ่ะมันโผล่มาด้วยนะ มันโผล่มารอบหนึ่ง skill เก่ามันคว่ำสามมั้ง แล้วก็กินแล้วก็เผาแถวหน้าเรากับแถวหน้าเขาทิ้งทั้งหมด นะครับ ก็อืมค่อนข้างแบบเดือดอยู่พอสมควร ตัวต่อมาครับจิเกนนะครับจิเกน Reverse นะครับ ได้ยูชา Reverse นั่นแหละนะ ก็ของเก่ามี skill ในการลดพลังครับ อันนี้ก็ขอตัวใบใหม่ของมันนะครับ ใครที่ชอบสายหุ่นยนต์ต่างมิติจริงต้องบอกว่าหุ่นยนต์ต่างมิติในภาค V เนี่ยของซีรีส์ V เนี่ยแม่งออกมาเยอะมากนะ เพราะว่ามันออกไดยูชะนู่นโน่นนี่นั่นโอ้โห หุ่นยนต์ต่างมิติเยอะมากครับ เยอะแทบจะเยอะกว่าสายอื่นเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ Enigman นะครับ Enigman Storm ก็ตัวหลักของสาย Enigman เมื่อก่อนนะครับ ถูกกลับมาเหมือนกันนะครับผมนะตัวนี้เป็นอะไร Metal Block นะครับ Miss Gold นะครับ Miss Gold ตัวนี้ก็อยู่ในสาย Metal Block แต่จำไม่ได้ว่าตัวไหนนะ Miss Gold น่าจะเป็นเกรดหนึ่งของตระกูล Metal Block ตัวต่อมาครับ Juggernaut Maximum Maximum เป็นการขยายจาก Juggernaut Maximum ครับ เป็น Maximum Maximum นะครับ แล้วก็จะมีของ Sky Diver Sky Diver เมื่อก่อนก็ตัวเล่นเนาะนะครับ ของ Sprite Butter นะครับ แล้วก็ตัวของ l e g l e t Express นะครับ l e g l e t Express นี่ skill เดียวกับบาร์กี้นะครับเมื่อก่อนนะโอเค ตัวต่อมาครับของเพลมูนนะครับซาร่านี่จำไม่ได้จริง ๆ นะครับแอตโตไม่ค่อยได้เล่นแต่ art หน้าหน้า art ตัวเนี้ยแม่ง art แบบไทยไทย มีความรู้สึกแบบเออเหมือนแบบลายเส้นไทยยังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็จะมีตัวคิเมราคิเมราของเก่าเคยออกนะครับ ก็ มันดูน่ารักจังวะ แล้วก็จะมีตัวของ Assist Assistant นะครับ Assistant Engineering Assistant ตัวนี้ชื่อคุ้นมากแต่จำตัวเก่าไม่ได้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีของ Bermuda Triangle ซึ่งจะมีดูโอครับ ออกเลโตนะครับ ออกสีดำด้วยไหมเนี่ย ไม่ออกนะครับ จะออกเป็นโลโลเน่แทน ซึ่งไอ้พวกนี้จะอยู่ในชุดเดียวกันหมดเลย ชุดดูโอหมดเลยนะครับ ดูดูโอปิดซึมที่เป็นกล่องเงือกเป็นกล่องสุ่มครั้งแรกนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวของอูรัตอูรัตนี่มันตัวเริ่มเปล่าวะจำไม่ได้นะครับตัวของเก่า แล้วก็จะมีจีโนเวียสครับ สายละลอกขึ้นจีโนเวียสนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าตอน Legion นี่เก่งชิบหายนะครับ อันนี้ละลอกขึ้นกัมปนาตน่าจะชื่อเดียวกันนะ ถ้าใครเล่นพรีเมียมเนี่ย เออ น่าจะอาจอาจอาจจะไปต่อยอดกันได้นะครับ แล้วก็ ฟาลอสนี่จะเป็นเกรดสองใช่ เป็นเกรดสองของสายจีโนเวียส แล้วก็ตัวนี้เอ่อ โซโซทีริโอก็เป็นเกรดหนึ่งนะสายไลท์ไลน์มาครบเลยนะครับเมกาโคโลนีครับ ยุคที่แล้วต้องบอกว่าเมกาโคโลนีไม่โดน rework นะเมกาโคโลนีตอนนั้นมันจะเป็นตัวของไอตัวไอตัวนี้แหละตัวอูลากิไอตัวของไม่ใช่กีราฟามันจะเป็นตัวที่เบรกและนอนหมดจำชื่อไม่ได้แต่เนี้ยเขาจับเอาตัวกีราฟามาทำ rework นะครับ ใครจะเล่นสายมันอาจจะต้องหากีราฟานะครับ ของ sup ของสายกีราฟาเพราะภาควีมันออกไปรอบหนึ่งแล้วมาเสริมนะ แล้วก็ จะมีนักสู้เมกาโคโลนี S นะครับ จริงๆอ่ะถ้าใครเคยไปตามอ่ะ มันมี เอ บี ซี นะตอนนั้นอ่ะเออ แล้วก็มันออกมาไม่ครบ แล้วมันก็กระโดดไปนี่ S เลยนะครับ แล้วก็นักสู้เมกาโคโลนี M นะครับ ก็ประมาณนี้ clan ทั้งหมดที่ออกจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง clan นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าออกยังไง ต้องพูดไว้เลยว่าเราไม่รู้ว่าออกยังไง แต่ก็ unit มีประมาณนี้เรื่อง skill อะไรไปอ่านกันเอง เพราะว่าต้องบอกว่าหลังจากนี้แอตโตคงไม่ได้แบบลง detail เยอะไปในการอ่าน skill ถ้าจะอ่านจะเป็นของใหม่เท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้มันของใหม่แต่มันเป็นภาคเก่า เราก็เลยแบบไม่รู้จะ in detail ทำไมนะครับ แล้วก็บางอันเราไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงอยากอ่านเต็มๆก็มาอ่านกันได้ครับ ในเพจไทย Vanguard คลับครับ ข้อมูลก็ตามในนี้เลย วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของพวกเราผม สวัสดีครับ